เปลี่ยนอาชีพแล้วจะเป็น interior แล้ว
น่าจะประมาณแบบยี่สิบเกือบสามสิบปีได้แล้วเป็นห้องน้ำบ้านอาม่าจีเอง เดินลงมาแล้วแบบ oh my god
renovate เสร็จแล้วได้ finishing อย่างเงี้ยก็คือเปลี่ยนหน้าตาไปเลยเซอร์ไพรส์มาก เหตุผลเพราะว่าคุณ interior ของเราแนะนำมานะคะ
ไหนมาดูกันสิ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาโฟกัสกันที่ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพ before ไว้ให้นะคะ ตุ้ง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 คืออันเนี้ยเป็นห้องน้ำตั้งแต่สมัยแบบอาม่าจียังอยู่เลย น่าจะประมาณแบบยี่สิบเกือบสามสิบปีได้แล้วเป็นห้องน้ำบ้านอาม่าจีเอง ซึ่งไม่มีใครแบบใช้เลย มันจะเป็นห้องน้ำที่จะต้องมีราวจับสำหรับคนมีอายุเนอะเป็นห้องน้ำที่สองของชั้นหนึ่งนะคะ แต่จริงๆอันนี้แอบทำไปแล้วนิดนึงก็คือทำฝ้าเพื่อให้มีไฟซ่อนเนอะแล้วก็เปลี่ยนประตูไปแล้ว แต่ยังเหลือแบบข้างในที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวเราจะ renovate ห้องนี้กัน ซึ่งเดิมอ่ะ อ่า มันจะมีที่อาบน้ำด้วย แต่ว่าที่จีทำใหม่เนี่ยจะไม่มีที่อาบน้ำแล้วเนอะจะต้องเป็นสีแดงนะคะ ตามแบบซินแสดูไว้ แล้วก็ทิศอะไรเอ่ย ก็คือตามซินแสหมดเลย มีข้อจำกัดนิดนึง อาจจะไม่ได้ขาวแบบมินิมอลได้เหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้ห้องน้ำรื้อกระเบื้องสุขภงสุขภัณฑ์อะไรออกไปหมดแล้วทุกคน ด้วยความที่มันเป็นห้องน้ำมีพื้นที่จำกัดนิดนึง พี่พีก็เลยเพิ่มเหมือนตรงนี้ให้มีเหมือนไฟซ่อนจะได้ดูแบบกว้างขึ้น เข้าไปแล้วไม่รู้สึกอึดอัดเนาะแล้วพอต้องเป็นสีแดงเนี่ยก็จะมีความแบบยากนิดนึง เราก็เลยเลือกเป็นกระเบื้องสีแดง แล้วก็กำแพงเป็นสีขาวเพื่อที่ไม่ให้มันมืดจนเกินไป เดี๋ยวรอสุขภัณฑ์มาส่ง รอช่างติดตั้งกระบงกระเบื้องอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึง แอบแวะลงมาดู ห้องน้ำนะคะ ก็เกิดความช็อกเพราะว่าจีไม่ได้ตรวจกระเบื้องก่อน กระเบื้องมันกลายเป็นสีแดงที่แบบ finishing เป็น gloss เออเป็น gloss อะทุกคน จริงๆมัน supposed to be matte นะคะ แต่ว่ามันไม่ matte เออ เราก็เลยแอบเซ็งนิดนึงเลยคิดว่าเดี๋ยวจะให้เขารื้อออกแล้วก็ติดกระเบื้องใหม่ เราค่อยติดสุขภัณฑ์อีกทีนึง เดี๋ยวมาดูกันว่ากระเบื้องใหม่จะรอดไหมก็เดี๋ยวเปลี่ยนไฟเนาะ เปลี่ยน สีกำแพงแล้วจะมีตู้ซ้ายมือตรงนี้เป็นห้องน้ำเด็กๆ เสร็จแล้วจะเป็นยังไง อันนี้มีความช็อกเดินลงมาแล้วแบบ oh my god อันนี้คือกระเบื้องห้องน้ำอันใหม่ที่เราเลือกมาใหม่เนาะให้มันแดงแบบว่ามีความติดน้ำตานิดนึง สีเขียวอันนี้คือเป็นโครงไม้กันชื้นนะคะ ฝั่งนี้ทั้งแถบเดี๋ยวจะเป็นกระจกเนาะแล้วก็สุขภัณฑ์จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นอ่างนะคะ ข้างบนซ่อนไฟเรียบร้อยเหนือเก็บสีแล้วก็ติดพวกรายละเอียดต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของนะคะ จะค่อนข้างเล็กนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดิมมันเป็นห้องน้ำเก่าใช่ไหมเรา renovate ข้างล่างให้เหลือเป็นห้องน้ำที่สองเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้มีโซนที่เป็น shower จะไว้สำหรับเข้าห้องน้ำไปเป็น toilet อย่างเดียวเลย มีความต้องเก็บรายละเอียดนิดนึงงาน renovate มันจะเนียบค่อนข้างยากนะคะพี่พีบอกแต่ว่ามันก็ทำได้แหละ
นี้เรามาซื้อเขาเรียกว่า stop valve นะคะ ซึ่งจีก็ไม่รู้คืออะไรพี่บอกให้มาซื้อเราต้องเป็นของฮาเฟเล่ด้วย
ส่วนสุขภัณฑ์นะคะจีใช้ทั้งหมดจากฮาเฟเล่หมดเลยนี่
เดี๋ยวผมต้องออกไปหาอซอนะครับ
อ๋อใช่ไหม
อซอแล้ว ก่อนนี้เทียบ
แวะมาดูความคืบหน้านะคะ สีข้างนอกที่ทุกคนเห็นอันนี้คือช่างเขามาโป๊สีไว้นะคะ ยังทำไม่เสร็จเนอะเดี๋ยวจะต้องมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึง แล้วก็จริงๆข้างนอกตรงนี้มีต้องปูพื้นใหม่เนอะแต่ว่าเรามาโฟกัสกันที่ห้องน้ำน่าจะเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ สีเขียวอันนี้ก็เป็นผนังกันชื้นนะคะ เดี๋ยวจะติดเป็นกระจกหมดเลย พวกสุขภัณฑ์ก็เริ่มมาแล้วก๊อกน้ำอันนี้ยังทำระบบอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบ automatic ด้านหลังเราทำเป็นที่แบบใส่เก็บของได้ แต่ว่าอันนี้ช่างยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ถ้าจำได้ในคลิปที่เป็น ทรี ดี ทุกคนจีดีไซน์ไว้ว่าอยากให้สีแดงขึ้นมาถึงขอบนี้เลย แต่ทีเนี้ยเรากลัวว่าด้วยความแคบอ่ะ มันจะทำให้ห้องน้ำดูแดงจนเกินไปนะคะ ก็เลยคิดว่าเออแค่พื้นแดงก็น่าจะถือว่าถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ไม่ต้องกำแพงแดงด้วยก็ได้
เดี๋ยววันนี้นะคะจะลงไป Final Check ห้องน้ำกัน เนื่องจากว่าเขาบอกว่าน้ำใช้ได้แล้วไฟใช้ได้แล้ว เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน
ไหนมาดูกันสิ ติดกระจกเรียบร้อยแล้ว เหลืออะไรอ่ะ จริงๆก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ รอเขายึดอันนี้เก็บรายละเอียดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอามาดูเช็คก่อนว่าน้ำโอเคไหม ใช้ได้เรียบร้อย ชักโครกนะคะ ลองกดได้ไหม โอเค สายชำระเนาะลองฉีดดู โอเค กระจกก็คือชอบมากทุกคน ตรงนี้น่าจะใส่กรอบรูปได้แหละ อยากวางต้นไม้แต่ยัง no idea เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบ ขอไปเตรียมของมาตกแต่งเพิ่มเติมก่อนแล้วเดี๋ยวจะพามาดู final อีกทีนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นห้องน้ำเก่าแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีผ่านมาไม่เคย renovate พอ renovate เสร็จแล้วได้ finishing อย่างเงี้ยก็คือเปลี่ยนหน้าตาไปเลย เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละชิ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวจีแปะราคาไว้ให้ด้วยว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้าง ไปค่ะ เริ่มกันที่อุปกรณ์ในห้องน้ำก่อนนะคะ เราค่อยไปดูแบบราคาค่าก่อสร้างต่างๆเนาะ อุปกรณ์ในห้องน้ำของเราเนี่ยหลักๆมีทั้งหมด ห้า ชิ้น ทั้ง ห้า ชิ้นนี้มาจากฮาเฟเล่ทั้งหมดเลยทุกคน อย่างอ่างล้างหน้าอันนี้จะบอกว่าเป็นโจทย์ยากมาก เพราะว่าด้วยความที่ห้องน้ำจีแคบเนาะ ประตูองศาเปิดอะมันจะจำกัดพื้นที่การวางอ่างไปแล้วเรียบร้อยแล้ว บวกกับที่เราต้องการจะทำให้มีเคาน์เตอร์เก็บของด้วย เพราะฉะนั้นเราเลยต้องหาอ่างล้างหน้าที่เป็นแบบวางบนเคาน์เตอร์ ซึ่งไซส์มันจะต้องพอดีที่จะทำให้ประตูยังคงเปิดได้ แล้วอ่างล้างหน้าฮาเฟเล่ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ทุกอย่างเลยทุกคน ทั้งดีไซน์ที่วางบนเคาน์เตอร์ได้พอดีนะคะ แล้วก็ยังเปิดประตูได้แบบสบายๆด้วย เขายังมีพื้นที่เหลือสำหรับวางพวก hand wash หรือว่าน้ำหอมต่างๆได้ด้วย ส่วนก๊อกน้ำเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ เหมาะกับยุคโควิดมากทุกคน จีเลือกมาเลยเพราะเป็นห้องน้ำที่เราใช้กับส่วนรวมข้างล่างบ้าน มันก็จะลดการสัมผัสการเปิดการปิดนะคะ แล้วก็ไม่มีพวกคราบสบู่เวลาเราล้างมือเราต้องเปิดปิดให้มันแบบกวนใจด้วย ก็เป็นเซ็นเซอร์เลยเข้ากับดีไซน์ด้วย แล้วก็ดู practical ด้วย ชักโครกอันนี้ก็เป็นของฮาเฟเล่นะคะ จะเป็นแบบ one piece เลยก็คือเป็นชิ้นเดียวทั้งหมด เหตุผลเพราะว่าคุณ interior ของเราแนะนำมานะคะว่า
One piece หรือว่าชิ้นเดียวเนี่ยก็จะลดโอกาสการแบบน้ำรั่วน้ำซึมเขาจะซีลเก็บหมดเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่กลิ่นจะเล็ดลอดออกมาเนี่ยก็จะน้อยกว่าแบบแยกชิ้นเหมาะกับการใช้ที่บ้านด้วยเพราะว่าดีไซน์เขาอย่างที่ทุกคนดูจะเห็นได้เลยว่าพอเป็นชิ้นเดียวอ่ะมันไม่มีแม้แต่รอยต่อตรงแบบตัวด้านหลังเนี่ยเลยอ่ะที่ชอบมากสวยมากดูดิอันนี้คือยังไม่ได้ใช้นะเลยกล้าลูบใช้แล้วจะให้กล้าลูบอีกอย่างที่เรารู้สึกว่าสำคัญเหมือนกันนะก็คือตัว soft close อันนี้ของเขานะคะเวลาปิดลงมามันจะแบบช้าๆทุกคนมันก็จะไม่กระแทกแบบตึงตั้งเหมือนชักโครกสมัยก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าทุกรุ่นของ Hafele ก็น่าจะเป็น soft close หมดแล้ว เวลากดที่ flush ก็คือแบบสะดวกนะคะนี่ สายชำระอันนี้ก็เป็นของ Hafele อย่างที่บอกคือหลักๆที่ชอบดีไซน์มากๆวิธีการใช้ตรงนี้แล้วก็ตัวน้ำอันเนี้ยเราแอบลองฉีดดูแล้วเนาะมีความแบบมีทั้งส่วนที่เป็นละออง soft ๆแล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำเยอะด้วยพี่พีบอกว่าให้ใช้คำว่าน้ำนุ่มนะคะไม่เจ็บตูดยูลองฉีดแล้วหรอดีไซน์สวยงาม practical ด้วยเข้ากับห้องน้ำของเราอุปกรณ์ในห้องน้ำชิ้นสุดท้ายของเราเลยก็คือที่ใส่กระดาษชำระนะคือนอกจากจะใส่กระดาษชำระได้แล้วนะคะด้านบนเนี่ยเขายังสามารถแบบวางของจุกจิกได้สมมติเรานั่งเข้าห้องน้ำแบบนี้เราก็สามารถวางมือถือแล้วก็แบบสไลด์ดูพวกแบบไอจง ไอ จี ไปด้วยได้จะวาง spare พวกกระดาษชำระก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็คือตอบโจทย์มากทุกคนจีลองใช้แล้วนะคะชอบมากแล้วก็ top เขาเป็นสีขาวด้วยเข้ากับดีไซน์ของห้องน้ำเราชอบมากเลยเนี่ยเปลี่ยนอาชีพแล้วจะเป็น interior แล้วอุปกรณ์เครื่องใช้ในห้องน้ำไปแล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่งานก่อสร้างกันบ้างเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะทุกคนคือเรามีการรื้อทิ้งเนาะรื้อพวกกระเบื้องเก่าสุขภัณฑ์เก่าเครื่องใช้ของเก่าๆทั้งหมดอะรื้อทั้งหมดทิ้งหมดเลยเหลือแค่งานปูนกับงานระบบน้ำไว้ราคาค่ารื้ออยู่ที่ หกพัน บาทพอรื้อไปหมดแล้วนะคะก็จะมีการฉาบกำแพงเรียบใหม่มีการทำระบบน้ำใหม่รวมทั้งปูกระเบื้องใหม่เนี่ยทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทแล้วก็ทำงานฝ้านะคะให้เป็นแบบไฟซ่อนข้างบนได้อันนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่พัน บาทไม่รวมตัวไฟซ่อนนะไฟซ่อนก็คือซื้อ แอล อี ดี มาติดปกติเลย แอล อี ดี ก็ได้จะประมาณพันกว่าบาททุกคนก็เลือกสีได้ด้วยอยากได้โทนอมเหลืองอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอยากให้มันมีความ warm นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าซินแสกำหนดไว้ว่าห้องน้ำเนี้ยจริงๆต้องมีความแดงๆหน่อยเราก็เลยเลือกเป็นไฟซ่อนที่มีสีแบบเหลืองๆส้มๆนิดนึงพอได้ detail ทุกอย่างครบนะคะก็ทาสีใหม่ทั้งหมดในห้องน้ำเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน บาทให้เป็นสีขาวครีมแบบนี้อันนี้เป็นงาน built-in ทั้งหมดเลยนะทุกคนซึ่งจีชอบมากนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นว่ากระจกอันนี้จะไม่มีรอยต่อเวลาที่เราส่องตรงหน้าเลยตรงอ่างล้างหน้าอันนี้ก็คือตั้งใจคิดมาแล้วเพราะว่าจะใช้กระจกยาวทั้งแผ่นเนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะ crack ได้สูงมากนะคะถ้ากระจกแผ่นยาวเกินไปพี่พีก็เลยแนะนำว่าให้แบ่งครึ่งไหมจะตีเป็นแบบสามแผ่นก็ได้แต่ว่าจีรู้สึกว่าเวลาเราใช้งานเราเซลฟี่เซลฟี่อ่ะกระจกตรงนี้เราแบบใช้งานได้เต็มที่มากกว่าก็เลยเลือกให้ไม่มีรอยต่อตรงนี้แล้วก็มามีรอยต่อแค่ระหว่างตัวอ่างล้างหน้ากับชักโครกเฉยๆราคา built-in ของตัวกระจกนะคะด้านหลังจะมีไม้กันชื้นข้างในอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะส่วนตัวด้านล่างที่เป็นเคาน์เตอร์เนอะแล้วก็มีช่องเก็บของเก็บของนะคะตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอ้อแล้วก็ประตูนะคะอันนี้เป็นประตูจาก Home Pro ซึ่งจริงๆอ่ะจีแอบคิดในใจว่าอยากจะเปลี่ยนแหละทุกคนเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นว่าสีมันจะมีความแบบขาวกว่าตัวกำแพงห้องนิดนึงมันเป็นวัสดุที่ไม่ได้ทำมาจากไม้นะคะมันทำสีไม่ได้พอจีใช้ไฟแบบเหลืองหน่อยอ่ะประตูมันเลยดูขาวโอโม่เกินไปอันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนในอนาคตนะคะในแง่ของการใช้งานหรือว่าวัสดุอันนี้ของ Home Pro ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทจีว่าโอเค มากๆเลย ถ้าใครแบบว่าอยากได้ประตูสีขาวอันนี้ก็ตอบโจทย์ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นการตกแต่งส่วนตัวและที่เราชอบนะ ก็จะมีกรอบรูปอันนี้จีคิดว่ามันเข้ากับห้องน้ำดี เพราะว่าตอนแรกอะที่ซินแสบอกให้ห้องน้ำแดงก็มีความเครียดว่าจะทำยังไงให้มันแดงแบบไม่แบบจีนจ๋าทุกคน พอวางกรอบรูปที่มีความกราฟิกเข้ามาก็ดูช่วยได้เยอะเลยนะจีว่า เราเลยเลือกเป็นสีขาวดำนะคะ เพื่อให้แบบคุมโทนในห้องน้ำด้วย แล้วก็แอบมีวางต้นไม้นิดหน่อย อันนี้จะเป็นต้นสน สนอะไรจำไม่ได้แล้ว สน something ซึ่งชอบมากชอบฟอร์มของเขานะคะ ห้องน้ำมันแคบใช่ไหมต้นไม้ที่จะวางที่พื้นได้ก็ควรจะเป็นแบบทรงสูงๆนะ ซึ่งอันนี้ก็คือตอบโจทย์ชอบมากนะคะ สีก็matching กับห้องน้ำของเราด้วย มีความแบบตุ่นๆนิดนึงแดงก็ตุ่นๆเขียวก็ตุ่นๆอะไรอย่างนี้ ตรงนี้จีก็แอบวางเป็นต้นลิ้นมังกรแคระจริงๆ ลิ้นมังกรเนี่ยเป็นต้นไม้ที่เราชอบมาก คือต้นไซส์ใหญ่เขาจะแบบพุ่งตรงสวยมาก แต่ว่าด้วยความที่ห้องน้ำเราแคบนะคะ ก็เลยเลือกเป็นไซส์แคระมาวางตรงนี้ เข้ากับอ่างล้างหน้าของเรา มีhand wash นะคะ นี่จาก Jo Malone เป็นกลิ่น English Pear ที่จีชอบมาก พอมาวางก็ช่วยให้ห้องน้ำดูแบบมีอะไรขึ้นมาทันที เอาตรงเลยคือยังไม่ได้บวกตัวเลขนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะบวกแล้วขึ้นราคาสรุปไว้ให้ตรงนี้นะ โดยรวมส่วนตัวคือถูกใจมากทุกคน ถ้าใครเห็น before อย่างที่บอกไปว่าเป็นห้องน้ำเก่ามากๆเนี่ยเราไม่ได้แบบ imagine ได้เลยว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน สีแดงมันจะแบบมินิมอลได้ไหมอะไรเงี้ย กลัวไม่เข้ากับบ้านข้างนอก เราก็เลยกังวลมาก แต่ว่าพอเสร็จเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วรู้สึก happy มากๆนะคะ ทั้งอุปกรณ์ใช้ห้องน้ำต่างๆ ก็คือตอบโจทย์ practical design ต่างๆ ฟังก์ชันก็คือครบเนาะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมห้องน้ำมาก่อนส่วนอื่น ก็เพราะว่าห้องน้ำเสร็จก่อนนั่นเอง ยังไงถ้าใครอยากดูส่วนอื่นของบ้านนะคะ เดี๋ยวจีจะทยอยอัพคลิปเรื่อยๆเลย ฝากติดตามแล้วก็กด subscribe กันไว้ด้วยนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียให้ทุกคนไม่มากก็น้อยเนอะเผื่อใครที่มีแบบห้องน้ำเล็กนะคะ มีพื้นที่จำกัดก็ลองเอาไป adapt ใช้ดูได้ ติดกระจกเข้าไปเพิ่มรายละเอียด detail ฟังก์ชันการใช้งานเข้าไป ให้ห้องน้ำเล็กๆของเราเนี่ยดู lively ดูแบบ practical ในการใช้งานมากขึ้นได้ด้วย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จีด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย